สวัสดีครับผม มาเช่นเดิมเช่นเคยคือเก่าครับ เสียงดังๆคือเก่าครับผม นี่พี่ไม้เจริญการช่างครับ เกี่ยวข้างกับศักดิ์สุพรรณครับพี่น้อง งานเก็บแล้วครับ งานเก็บ รถก็ย่อมผ่อนแล้วครับ ก็เหลืออยู่ของพี่น้องเขาเจ้า พวกผมก็มาเก็บงานครับนี่ เบิ่งพี่ไม้กันครับ บ่ได้มาแบบแพ็คคู่เด้อครับ คนละเจ้าครับผม คนละเถ้าแก่ แต่ว่ามื้อนี้มาคู่กันซื่อๆครับ เบิ่งกันไปครับ ข้าวก็งามแน่พอสมควรครับ แต่ละเจ้า เบิดงานครับพี่ไม้นี่ครับ เบิดงานแบบบ่ได้ตั้งตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเกี่ยวอีกจักมื้อ อยู่นี่ก็สิกลับไปพุ้น เพราะว่าเบิดงานแบบบ่ได้ตั้งตัวครับ เกี่ยวอยู่ดีๆ นายหน้าก็บอกว่างานบ่มี งานเบิด ได้ย้ายรถมาแต่มื้อคืนนี่ครับ ศักดิ์สุพรรณน่ะกำลังปล่อยข้าวอยู่ครับ เกี่ยวข้างกันนี่ครับ แต่ว่าคนละเจ้าคือเก่าครับ ศักดิ์สุพรรณก็เบิดคือกันครับ เบิดทุกคนครับผม ย่างมาเป็นเกือบ 2 กิโลครับมื้อเช้า ศักดิ์สุพรรณ นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตรถเกี่ยวยามเบิดก็เบิดพร้อมกันครับ เหลือแต่งานเก็บที่เหลียวเห็นอยู่นี่ก็หลายจริงครับ แต่มันบ่แม่นของเจ้าของ มันบ่แม่นพื้นที่เจ้าของ มันนามีพี่น้องมีนั่นล่ะครับ สุพรรณออกตัวไปแล้ว 2021 สู้กันต่อครับผม ได้สู้กันครับ ได้สู้กัน โบลั่นนะครับ
เปิดรั้วไปเขานี่
อะไร ก็มันบ่เบิดดอกอุ้มนี่
ก็นั่นแหละ
มันพอกระเทินเข้าไปเราจะอุ้มเครื่อง อย่าแบกหนักแล้วแม่เนาะ จัดไปครับ จัดไปวันนี้ ศักดิ์สุพรรณมาเจอกับพี่ไม้แล้วครับ จัดไป ไม่ได้เจอกันสักที มีแต่รถไถบ้านเบิดแล้วครับผม กินกันจนนี่เบิดแล้วครับ มีแต่รถบ้านเจ้าของนะครับพี่น้อง ห้าคันจนนี่เบิดงานแล้วครับ มื้อสองมื้อเบิดงานทุกคันครับผม หมุนเอ้ยมึงเลี้ยวข้างเดียวเนาะมึงก็หมุนวะ โอ้เข้าได้หลายเลยว่า12ไร่เด้นี่ เฮ็ดไปดีๆก็เกี่ยวผ่ากลางไปเด้สักสุพรรณ
นี่ผ้าหาที่เตีย
<laughs> บ่แม่นงานใหญ่สำนะงานน้อยๆ
โอ้ยเกี่ยวของบ่ตาย มันนั่นได้เกี่ยวของกับมันต้องกลับไปกลับมาได้เร็ว
ไม่ ถ้าเป็นไร่ใหญ่ก็ว่าไปจั่งหนึ่ง
ที่พาเฮ็ด
มันควรนะ โอ้สักสุพรรณควร เอาอัดใส่พี่ไม้พี่ไม้ไปเรื่อยๆ <coughs> สักสุพรรณดันอย่างเดียว พี่ไม้บ่รีบบ่ฟ้าวดอก
โอ้ มันต่างกันอย่าไปดันใจกัน
กี้มันแห้งแล้วมั้ง โอ้ย
โอ้โห
ลมลมลม ลม จัดไปครับเบิ่งคันใดควรคันใดบ่ควร เครื่องสักสุพรรณใหญ่ก่อนไป ไปไหนต่อ มีหม่องไปไหม
ลืมเขาละ
พวกนี้ก็บ่มีหม่องไปแล้วเด้อนี่ตันแล้ว
นี่อยู่นั่นละ
ไม่ได้เข้าหลายแท้ ไม่ได้เข้าไม่ได้หลายแท้ได้สามอุ้มพุ่นนะ
ถามอ่ะถามอ่ะคุยเอาคุยเอาคุยเอา
พอพอพอ ได้ที่หลังดังกว่า แต่ราคาดีพร้อมขอเพียง
มื้อนี้11 บาท 20 เบิ่งการประชันกันสองค่ายครับ เบิ่งเทคนิคไผเทคนิคมัน พี่น้อง พอแล้วมันบ่เบิดดอก บอกมันมารอบนี้มันไปเทโลด จั่งใดอัดได้ก็บ่เบิดดอก เกิดแล่นไปแหวกกันจักสองรอบก็เอาขึ้นไปเท เราไปขาย ยังก็หุ่มครับพี่น้อง เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้นะครับ มาเบิ่งสองค่าย พาพี่น้องมาเบิ่งสองค่ายสองคันประชันกัน เกี่ยวข้าวก็บ่เกินกันครับ ความหนาความงามประมาณนี้กัน มักไผชอบไผครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ คลิปนี้ก็จากลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ